ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง เรื่องของยอด Subscribe นะครับ ที่มันลดลงมากนะครับ ของผมนะครับ จาก สี่ร้อย จะถึง ห้าร้อย อยู่แล้วครับ ก็ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ สองร้อยสามสิบ กว่านะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะลดลงอีกหรือเปล่านะครับ แล้วก็ผมได้ไปดูแล้วก็ไปศึกษามานะครับว่ามันน่าจะเกิดจากอะไรบ้างนะครับ อันนี้ อันนี้ผมไปเห็น เหมือนเขามีข้อมูลบอกว่ามัน มันมีกฎห้าม อ่า แลก Subscribe กันนะครับ ก็คือ ก็คือเป็น เป็นในแนวทางที่แบบว่าถ้าอย่าที่มีใครคอมเมนต์เกี่ยวกับ หมายถึงแบบข้อความที่คอมเมนต์นะครับ เป็น เป็นส่อไปในทางที่แบบว่า อ่า แลก Subscribe กันอะไรประมาณนี้ครับ เขาก็จะแบบ อ่า มันก็จะทำให้ผู้ติดตามหายไปอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือ ก็คือแบบประมาณนั้นนะครับ อย่า ก็คือกฎเขาห้ามแลก Subscribe กัน ผมคิดว่านะครับ ช่วงนี้นะครับก็คือพยายามอย่าเพิ่งกด กดแลก หรือว่า หรือว่าถ้า ถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็คือง่ายๆก็คือพยายามอย่า อย่า อย่าคอมเมนต์ อย่าคอมเมนต์ถึง ถึง ถึงสิ่งที่ส่อให้เห็นว่ากำลังจะแลก Subscribe กันนะครับ พยายามคอมเมนต์ให้ตรงกับ กับคลิปนั้นนะครับ ก็คือ นั่นแหละครับ แล้วก็อีก คือผมคิดว่าวิธีแก้ไขเบื้องต้นสำหรับผมนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ จะได้หรือไม่ ของผมจะลดลงอีกหรือเปล่านะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะ เราน่าจะ ถ้าจะให้ผู้อื่นติดตามเรา แล้วเราอยากติดตามคนอื่นจริงๆ ก็คือเม้น เม้นในสิ่งที่เกี่ยวกับคลิปนะครับ แล้วก็ไป ไปติดตาม ไปติดตามกันได้ครับ แบบ แบบเงียบๆ แบบไม่ต้อง ไม่ต้องคอมเมนต์ว่า เออ ฉันมาติดตามคุณแล้วนะ อะไรประมาณนั้น แล้วคุณติดตามฉันด้วย อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่อยากฝากนะครับ ก็คือ ช่วงนี้เราก็อย่าเพิ่งไปตอบโต้อะไรกันมากนะครับ แล้วก็ แล้วก็นั่นแหละครับ ไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้ว สำหรับผมนะครับ สำหรับคลิป คลิปนี้ของผมนะครับ ก็สามารถเม้นได้นะครับ แล้วก็ใครอยากให้ผมติดตามก็เม้น เม้นได้ เม้นเกี่ยวกับคลิปนะครับ ไม่ ไม่ ไม่ต้องบอกว่าแลก แลกซับกัน ไม่ แลกติดตามกันนะอะไร ผมจะเข้าไปดูเอง แล้วก็จะไปติดตามเองนะครับ แล้วก็ คือผมอาจจะไม่ได้ติดตาม ติดตามเลยนะครับ ผมอาจจะไปติดตามอีกวันหนึ่ง เพราะว่าไม่อยาก ไม่อยากทำอะไรที่มันรวดเร็วนะครับ มันจะส่งผลให้แบบอาจเกิดปัญหานะครับ เพราะว่านี่นะครับ ช่วงนี้ก็ลดหนักอยู่ครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย